เอาโอเคทุกคนกลับมาอีกครั้งวาดรูปแบบ งงๆใช่ คงใช่แหละและจอกูเปื้อนที่อะไรมั่งๆเนี่ย อ้า และจอกูไปเปื้อนอะไรอ่ะ สิ้นเปลืองมากเลยเขาบอกตรงๆ อืม ทำลายผลงานตัวเอง ครั้งนี้ไม่ค่อยเปิดเพลงนะ เพราะว่าไงเหรอ แม่งขัดจังหวะชิบหายเลยเสียงเพลง คือ น้องกูบอกว่าขอวาดอะไรก็ได้ที่แบบเท่ๆ กูแบบเสียใจมากเลยไม่ได้วาด ผู้หญิง ใช่ ก็คือไอตัวเนี่ยพวกมึงน่าจะไม่เคยรู้จักแน่นอนนะ ถ้าเกิดพวกมึงอยากว่าผู้ชายเป็น มาดูที่กูมา ไม่ก็ไปดูคลิปอื่นก็ได้เขาทำผู้ชายตั้งเยอะ มากเป็นร้อยเลยอะ เออผู้ชายไม่ได้ขางี้เออดีขึ้นหน่อย เดี๋ยวสองนาทีแล้วเหรอ กูไม่ทันทำเหี้ยจากเลย โอเคบลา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  ก็คือมือมือไม่ต้องเข้าใจภาษากูแหละ ก็จะสิ้นเปลืองคลิปก่อนนะนะ ให้พี่วาด แต่คลิปนี้ กูก็ให้พี่พี่พี่กูวาดแหละ แต่จะค้างอยู่นะ ไม่ได้วาดมานานเลยอะ ให้มันก้มหน้าแค่นิดนึง นิดนึงจริงๆ เดี๋ยว คลิปสั้นเนี่ยค่อยทำที่หลังกัน ขอทำคลิปยาวก่อน สี่นาที กูยังมีอะไรกลางเลย ขอปิดกล้องก่อน โอเคก็มาถ่ายคลิปกันต่อ นี่ไงเวอร์ชันผู้ชาย คือกูวาดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ คือแบบ เอางี้ไปก่อนนะเนาะ ส่วนฉากหลังทำก่อนละกัน ฉากหลัง แล้วกูแล้วกูจะพูดฉากฉากหลังสองรอบทำไมวะเนี่ย เออ เริ่มแบบวิจ้าดี เริ่มมาวิจ้าดี มึงจะแบตหมดไวอะไรจังเลยวะเนี่ย เพิ่งหก อ้าว กูลืมไปด้วย บ้าควายมึงเอ้ย แหลกเลย โอเค ส่วนฉากหลัง มึงจะเอาเป็นสีอะไรก็ได้แหละ ตามใจชอบของพวกมึงเลย คลิปสั้นก็ทำทำไปแล้วอย่างหนึ่ง คือแบบ กูขี้เกียจวาดมากเลยอะ เข้าใจไหม คือกูต้องทำคลิปลงด้วยเนาะ ส่วนไอ้รูปเนี้ย เออ อันนี้ไม่รวมนะ คือแบบใช้สีขาว กูว่านั้นโลกของจริงอะล่ะ อืม โอเค ตัวนี้มันมีสีอะไรมั่งวะกูจะไม่ได้เลย โอเค ขอระบายสีแป๊บ เนี่ยฮะทุกคน ผู้ชายเสร็จแล้วฮะ ส่วน ไอ้ที่ผมเขียนไว้ไม่ต้องอ่านนะ โอเค อันนี้คือพี่กูสร้างมาเอง อันนั้นไม่ใช่ตัวพี่กู พี่กูจะเป็น ตัวเหี้ยไปเลย โอเค กูสร้างตัวละครมาเฉยๆ กูไม่มีเหี้ยอะไรทำ หลังจากทุกคนที่ทุกคนต้องอ่านบันทึกของไอ้เจ้าตัวนี้นะ กูไม่รู้ว่ามันชื่อเหี้ยอะไร กูก็เขียนไปมั่วๆแหละ ไม่ต้องอ่านบันทึกมันก็พอ กูขอลอง กูตั้งชื่อแบบมั่วๆเลยอะ ไม่เคยเรียนอังกฤษก่อน ไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะ อายุ หนึ่งร้อยสองปี อือหือ เกิด โอเค ผมขอให้ทุกคนดีกับ คลิปที่ผมทำละกันนะ บ๊ายบาย